อืม อ่ะ ทิ่มต้นไม้ให้นะ เนี่ย เงาต้นไม้เนี่ย เออ นั่นแหละ
โอ้โหมันกี่สั่ง
พุทธังกูลธรรมังกูลสังฆังกูล เป็นเด็กดีเด็กดี
รอแล้ว
พอแล้วจั่งใดทันได้แล้วอยู่บาดติ
เออ
นั่นน่ะ
เอาทรงนี้ติล่ะ เอาทรงนี้ติ
เอา หัวเราะหรืออย่างนี้
สิไห้แล้ว มันอยากนอนน่ะ โอ้ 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 โอ้
จื้ออี
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็แล้วแล้ว อืม สิได้ขึ้นหลายๆ อืม
จะได้โตไว
บ่ให้ตัดแล้วบัดนี้ พอแล้วบัดนี้ ไว้ยาวแล้ว ลองทรงแล้ว ไว้ลองทรงแล้วครับ ไปหายายปีใหม่ยาวยาวบ่ว่าสองเดือนไหม บ่ยาวเลยเนาะ
อ๋อ
<laughs> นี่ก็ตัดแต่โดนแล้วเนี่ย
เด็กดีเด็กดี เออ
เอา เอา
เดี๋ยวพ่อโกนให้นะนี่
เอา
ไหน
พี่น้ำจอนเพียน้ำดำเพีย อืม เอา
โอ้ย
เพีย
เฮ้ย ร้องทำไมมันไม่เจ็บ
มันไม่เจ็บเลยปกป้องบรึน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 พุทธังโกนธรรมังโกน
น้ำตาไหล
โอ้ยน้ำตาไหลบู๊แต่เลียตวนแต่สัว
สังฆังโกน เอา
น้ำตาไหล <laughs> โอ
เอา
โอ้้
เดี๋ยวไป
ผมติดปากแล้วแม่
น้ำตาไหล
น้ำตา